มากภายในบ้าน อุ้ย นี่ไง นี่ไงที่ผมบอก นี่ไงที่ผมบอก เอาโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ TayuToCH Channel อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม SCUM กันอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่อีกครั้งดิมันก็นะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับโอเคเราอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้เราเข้าเมืองตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับ เมืองอยู่ใกล้อยู่นะฮะ ไปทางไหนวะ เอาว่าเจอให้วิ่งวิ่งวิ่งไปเจอถนนก่อนดีกว่า น่าจะข้างบนนี้แหละครับ ถนน ใช่หรือเปล่าวะ อ่านี่ไงถนน แล้วเราตรงอยู่ตรงนี้แล้วปุ๊บ อ่าอยู่ตรงถนน ถ้าเรามาทางนี้ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่แหละ ก็น่าจะเข้าเมืองได้นะครับ ก่อนเข้าเมืองผมขอหาทรัพยากรแถวนี้ก่อน เอางี้ผมสไตล์ผมเลย ผมเล่นแบบสไตล์ผมเลยนะ เออผมผมเสกของ <laughs> เพราะว่าผมเล่นใน เอ่อ multiplayer นะครับ ไม่ใช่เล่นแบบออนไลน์นะครับ แล้วก่อนนะแป๊บนึงหน้า Steam มัน เฮ้ยผมเปิดอีกเบราว์เซอร์หนึ่งดีกว่าอ่ะผมแท็บไปแล้วกัน ขอไปดูที่คำว่า weapon หนึ่งเก้าหนึ่งเอ่อปืนมันไอ้นี่มานี่นะ เออมันไม่เห็นดีกว่าผม อัดโดยใช้อะไรไว้วะ อ๋อ G Screen นี่ไงน่าจะเห็นนี่ไง โอเค ขอเสกปืนเสกปืนเอาไว้ยิงคนก่อน เอ้ยไม่ยิงซอมบี้ก่อนนะครับ ปืนอะไร เอาปืนพกก็พอนะ เอาปืนดีมากแล้วเดี๋ยวแตก บอกไว้เลยคลิปนี้คือไม่ตัดนะครับ เรียวๆเลย โคตรเรียวอะเรียวเอนจินผามพามแม็กเอเคเอ่อนี่ไง โอเค เอาแม็กไอ้นี่ก่อนนะครับ สปาวแม็ก อันนี้ออกมาก่อน เอามาสักสามแม็กพอปะสามเออสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป อ๋อ นี่นี่สปาวนี้ ไอ้แค่สิบแม็กกูก็ไม่มีที่เก็บอยู่ดีอะ ขอสปา เออกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าไหนเนาะอันนี้เปล่าวะ เออใช่ใช่ใช่ หมดอยู่หมดหมดเสื้อผ้านี้ เอากระเป๋าอะไรดีอ่ะกระเป๋านี้เลยละกันนะ แพ็คใหญ่สุด นะครับ สปาวกระเป๋า คือแบบ คือกูเล่นแบบสบายสุดๆอะ อ่ะ แม็กคือเรามีแม็กแต่เราไม่มีกระสุนนะ อ่ะสิบแม็กนะครับ สปาวเผื่อแม็กที่จะต้องใส่ไว้ได้จะได้ไม่รวมเป็นสิบแม็กเพียวๆอ่ะ ขอปิดไปก่อนนะ แม็กที่สิบเอ็ด อ่า คือแม็กนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่กระสุนนะครับ ปืนที่ผมจะเล่นก็ นี่เลยปืน ที่เราเสกแม็กไอ้นี่มานะฮะ ก็คือเล่นแบบผมอะครับ ก็คือเราเล่นเอาสนุกอะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะฮะ M เอา สปาว M เอา นี่เลยนี่ปืนมาละ โอเค โดยปืนกระบอกเนี้ยมันใช้กระสุนเอ่อ ไอ้นี่นะครับ กระสุน เก้ามมนะ เก้า มิลลิเมตร นะครับ เก้า มิลลิเมตร ใช่ป่าวะ อันนี้ เก้า มม ก๊อปมาเลย ซึ่งว่ามัน เสกเลยไม่ได้หรอกครับ มัน ยากนี่ต้องมานี่ ต้องมาเขียนโค้ดมันใหม่นะครับ โอเค เราเสกมาก่อนหนึ่งอัน ถอดออก บรรจุกระสุนเข้าไป ก็น่าจะได้ประมาณอ่ะ นะครับ ก็สปามาสัก สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ เยอะเกินไปมันจะเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอสปามาแค่ห้า โอเค เอาออก ออก เอาออก โอ้โห นี่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ เห็นปะ ใส่ให้เต็มทุกแม็กนะครับ แล้วเราก็เก็บกระสุนไว้ใช้ในงวดหน้านะครับ เพราะกระสุนมันเยอะมาก บรรจุให้เต็มรังเพลิงทุกกระบอก เอ้ยทุกแมกกาซีนนะครับ อ่ะ ก็จะเหลือไว้ประมาณ สิบห้า นัดก็ โอเค ประมาณนี้กำลังดี โอเค เราออกเดินทางกันดีกว่าครับ ตอนนี้เก็บปืนไว้ในช่องนี้ อ่ะ ปืนจะเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นหลักนะครับ ไป ก็เล่นสไตล์ผมนะครับ โอเค มันเริ่มหิวแล้ว เราก็ เออว่ะ จะออกเดินทางแล้วแต่เสือกหิวก็เสกของดีครับ รอเฮียอะไรล่ะฮะ โอ้โห ชีวิตดีได้ด้วยการเสกของครับ เราเล่นคนเดียวฮะ เราไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะครับ แต่เล่นกับคนอื่นก็ไม่แนะนำนะครับ เสกเอาสตรอเบอรี่แล้วกันนะ มีวิตามินซี มีอะไรดีด้วยนะครับ อ้าว ทำไมเป็นไอ้นี่อ่ะ กินได้เหมือนกันนะ กินเลยได้เหรอวะ เพิ่มปะ ไม่เพิ่มอ่ะ เออว่ะ ไม่เพิ่มอ่ะ งั้นกินเลอ่ะ ฮะ เล เล น่าจะเพิ่มแหละถ้าเป็นเลอ่ะ อ่ะ เทโตมโนลาเล อีดิทอออ่ะ กระตุกนิดนึงนะครับ เกมผมไม่รู้ว่าทำไมเกมมันกระตุกจังวะ แต่รอบนี้ผม อ่ะ โอเค เพิ่มละ เราต้องเดินไป โอเค ใกล้ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี้ เป็นหมู่บ้านน่าจะมีซอมบี้อยู่นะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจว่าสัก ยี่สิบ นาทีพอนะ ไม่ ไม่อยากทำนานนะครับ เอาควักปืนขึ้นมาครับ เอ่อ โอเค กดคลิกขวาเพื่อยิงนะครับ ไปแล้วเข้าเมืองครับ ตกนะฮะ กระตุกนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ คอมสเปคคอมผมแม่งก็แบบ เออ คือแบบก็ค่อนข้างที่จะมีสเปคอะ แบบสเปคค่อนข้างแบบโอเคอะ ไม่ ไม่ได้แย่นะ ผมว่ามีซอมบี้ภายในบ้าน นะครับ ผมเดานะ โอเค ขยะครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ขยะ มันเอาไว้ของไว้คราฟได้แต่ ผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรไง อุ๊ย โอ้ว้าว Jesus หน้ากากไม้ เจ้า ขอบใจมากครับ เจ๋วมาก ปีนไปครับ ปีนปีนเรา บนบ้านเนี่ยอาจจะมีซอมบี้นะครับ ขอเช็คกันนะ ปึ๊บ ชึบ อ่า อาชึบไม่มีครับ โอเค โชคดีมากบ้านนะ บ้านนี้ไม่มีซอมบี้ เจออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเก็บมาก่อนแล้วกัน ไมโครเวฟไม่มีอะไรนะ โอเค ไม่มี คน นั่ง นั่งทำอะไรอ่ะ คนครับ ไม่มีฮะ นั่งขี้เหรอ มีเสื้อผ้า โอเค มีถุงมือ แจ๋ว หมวกเอาไปทำอะไรอ่ะ โอ้โห น่ารักเลย โอเค ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ตัวนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตัวนี้ มีอะไรไหม โอ้ ว้าว กางเกง เออ เปลี่ยนกางเกงหน่อยก็ดีว่ะ แม่งกางเกงอย่างกับนักโทษเลยว่ะ พอๆกันนะ กระเป๋า เอ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆว่ะ เปลี่ยนถุงมือ เขาถุงมือนี้มากกว่า โอ้ยเชี่ย เกือบโดนตบ สัตว์ ค้นของนะครับ ไอ้ตู้มีเลย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นะฮะ โอเค ดรอป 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 ทิ้งไป คิดว่าแบบ อืม แต่เมื่อกี้เกือบเลยนะ ลงเครื่องกลึงนะครับ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อเป็นแท่นเครื่องกลึงนะ สบู่เอาไปทำอะไรวะ ไม่รู้นะฮะ นี่ก็เป็นแท่นกลึงอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ทำอะไรได้อะ ผมไม่รู้ ผมไม่เก็บแล้ว อันนี้คือผมย้ำนะ ผมก็ เป็นคนที่เออไม่รู้อะครับ นะ เล่นก็ซื้อมาแม่งเอามายิงซอมบี้อย่างเดียวเลย นี่เครื่องกลึง เอาไปดีกว่า เฮียนี่แม่งจะยิงกูไม่ได้รอบ ไม่ใช่จะกัดผม นะฮะ โอ้ยเมาส์หลอนนิดนึง เฮ้ยที่เลื่อยเหรอ เอาไปทำอะไรได้อะ นี่คืออะไรอะ นี่ที่เลื่อยอีกแล้วอะ อันนี้เอ้ยอันนี้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเก็บ อันนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เก็บไว้ครับ เผื่อได้ ใช้ในอนาคต ขวานเหรอ ขวานนี้น่าจะได้ใช้แหละ ผมเก็บไว้แล้วกันนะ เพราะว่า น่าจะสร้างบ้าน ถ้ามีขวานแล้วไอ้นี่ก็ไม่เอาดีกว่า เอาไปเรื่อย มัน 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 ของมันซ้ำกันอะ ค้น โอเค มีแต่ ค้น ค้น มีอะไรครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวผมเข้าไปในเมืองแล้วนะ ต้องถือปืนเอาไว้ หนึ่งตัวข้างหน้าแล้ว ซอมบี้ในเกมตอนแรกอะคือแผ่นแรกๆอะเว้ยไอ้ซอมบี้กระโดดไม่ได้อย่างงี้นะ ไม่โหดเท่านี้ด้วย แล้วการยิงเนี่ยแบบ คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว คนที่เล่นแบบว่า เกม เกมซอมบี้หรือแนวเกม ไม่ต้องไม่ต้องแบบเออคนที่รู้เรื่องซอมบี้แล้วกันไม่ต้องแนวเกมซอมบี้หรอก ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าการยิงปืนนี่ เป็นอะไรที่โง่มาก แต่ผมก็ชอบยิงปืนอยู่ดี เฮ้ยเหี้ยโอ้โห จะรีบ reload ไปไหนวะ ยังเหลือกระสุนอีกตั้งหลายนัด เช็คกระสุนยังไงอะ เช็คไม่เป็นว่ะ ซอมบี้ส่วนใหญ่ drop ของดีบอกว่าอุ๊ยเจ็บเฉยเลย ลองค้นตัวนี้ โอ้โห มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้พอกับไอตัวเมื่อกี้เลยมึงอะไม่ต่างกันเลย พวกเอามาทำอะไรวะพวก เข้าบ้านครับผมต้อง ถือปืนเช็คนะเพราะว่าอันตรายมากภายในบ้าน อุ้ย นี่ไงนี่ไงที่ผมบอกนี่ไงที่ผมบอก ผมขอเคลียร์ซอมบี้ตรงหมดแล้วผมจะจบคลิปแล้วผมแม่ง น่าจะมีนะ ไงสัตว์ยายาขอร้อง ผมไม่ชอบผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบเสียงซอมบี้ตอนแบบมันคำรามเลยแบบในเกมนี้แม่งโคตรหลอนนะ แล้วคือประเด็นคือกูเล่นตอนตีสองไอ้เหี้ย คือประเด็นมึงอย่ามาคำรามอย่างงี้ดิเหี้ยตอนตีสองอ่ะ เขาไม่มีใครชอบหรอกไอ้หนู นะ โอเคครับผม คือตรง ไข่เอ้ยมันนึงนะ อ๋อมัน โอเคเราลงไปข้างล่างดีกว่าไอ้ซอมบี้หน้าโง่นี่ปล่อยแม่งไปรำคาญว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นจะกูหลอนหูเลย ตัวเดียวก็เสียวได้นะอืม เก็บยาไปครับ ยาหรือผงซักฟอกไว้ที่มันอยู่ในเครื่องซักผ้า ถือว่าตรงนี้นี่คือแบบ ซอมบี้สปอนมาเยอะมาก เยอะจนน่ากลัวครับ ยังมีเสียงซอมบี้อยู่เลย มันจะมืดแล้วผมไม่ค่อยอยากฟาร์มตอนกลางคืนด้วย โอเคครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจบคลิปไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผม มันมืดแล้ว ในเกมอะนะ ในชีวิตจริงก็ตีสองแล้วครับ โอเคผมขอ ขึ้นยังไงวะ โอเคขึ้นได้แล้วครับ ก็เนี่ยครับ ชีวิตนะครับในโลกแห่งซอมบี้ นะฮะ อืม ปืนหนึ่งแม็กนะครับก็น่าจะใกล้หมดแล้ว เช็คก่อนดิ edit โอเคเอาส่วนบรรจุเข้าไปครับ เข้าไปใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับ part หน้านะ บายครับ